สารจาก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 วันที่ 12 มกราคม 2556 เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ดิฉันขอส่งความรักความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชน ตลอดจนผู้ปกครองที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริม พัฒนาเด็กและเยาวชนของประเทศทุกคน วันเด็กแห่งชาติ ได้จัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีจิตใจเข้มแข็งเพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวสู่ไปนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอบคุณครับ
อาทิตย์ส่อง รักที่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน
ต้องให้เขามาเล่นบ้างนะ ได้กระปุกแล้วได้กระปุกแล้วไปบูธต่อไปเลยไปบูธต่อไปเลย 1 คะแนน แล้วก็โยกหน่อยของพี่เลี้ยงด้วยตรงนี้
อยากให้เต้นนะคะ ใครเต้นสวยได้กระเป๋าเห็นไหม
เรามีสวนยางมีตั้งมากมายเขาเรามีน้ำตกมีแม่น้ำมีตั้งหลายสายศาสนาและศรัทธา